บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่คอกวัว น้องตั้งคอกวัวพ่อเหรียญ ดู นี่คือน้องตั้งคนเลี้ยงวัว
เขาเรียก
ดูแล
ว่าไง
น้องตั้งออกไปเลี้ยงเลย
ใช่ เอาพี่กับพี่
เลี้ยงกับพี่
ใช่
เลี้ยงสองคน
ใช่
โอ้วัวตัวนี้สูงมาก
ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนี้ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับก็ดูพ่อพันธุ์คุมฝูงของพ่อพันธุ์คุมฝูงชื่ออะไรนี่ตั้ง
ไอ้ถึก
ไอ้ถึก
กับไอ้หมู
นี่ไอ้ถึก โอ้ใครตั้งให้มันไอ้ถึก
ไอ้ถึกมันก็ชื่อไอ้ถึกนั่นแหละ แต่ทั้งวันมันก็จะมีชื่อแบบแล้วนี่คือ มันมาดมลุงนะไอ้นี่คือ
ไอ้ถึก
ไอ้ถึก
พ่อพันธุ์เลือดร้อย
พ่อพันธุ์เลือดร้อย มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนั้น
ลูก SK SK อะไรนะจำไม่ได้นะ
SK S SK S ตัว S
SK
ลุงอย่าไอ้ตัวนี้เคยชนหนูแล้ว
แล้วต้องมาฝั่งนี้ดิ
ไอ้ตัวนี้คลอดไหมคลอดไหมตั้งแต่มันยังเกิดแล้ว
สิงหา สิงหาน่าจะท้องแล้วนะอันนี้สิงหาน่าจะท้องแล้วแหละคิดว่าน่าจะท้อง สิงหาวาสนา
วาสนา
วาสนา กลับมารวย
ลุงตั้งชื่อให้มันเหรอส่วนหนูไอ้วิแก้วของพี่เต๋า